สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาดูนี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ กับของตัว Attrage นะคะ
อ่าก็คือรุ่น Smart เองนะครับกับสีเทาไทเทเนียมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่
ใช่แล้ว
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
อ่า สำหรับสีเทาไทเทเนียมแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็เพิ่มอีกเพียง
อ่า
เจ็ดพัน เท่านั้น
อ่านะครับ
รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดเลยในไลน์นะคะ ซึ่งจะมีออปชันที่ค่อนข้างอ่าครบถ้วนนะคะ
เต็ม อือหือ
มาจากโรงงานอยู่แล้ว ลูกค้าก็เลยรับเป็นโปรแบบอ่ารถเดิมๆนะคะ ไม่ได้ว่าเน้นแต่งอะไร เน้นการใช้งานนะคะ
อ่า ในการใช้งานแต่ลูกค้าก็ยังมีสิทธิพิเศษอยู่นะครับ
ใช่ก็คือหนึ่งเนี่ยลูกค้าเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกอะไร ยี่ปัวขายลอตเตอรี่
อ๋อค้าขาย
อ่าเป็นการเป็นค้าขายขายส่งลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็อ่าเป็นลูกค้าเป็นครอบครัวมิตซูมาก่อนอยู่แล้วมีรถ
อ่าก็คือมี มี
มิตซูอยู่ในบ้านแหละ
อ่ามีคนในครอบครัวนะครับที่ใช้รถมิตซูอยู่แล้วนะก็มาใช้สิทธิ์ได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยใช้สิทธิ์สบายๆนะคะ เริ่มต้นดาวเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น
โอ้โห สองหมื่นแปดพัน ค่างวดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
โหอันนี้สบายมากจริง หกพันเก้าร้อยห้า บาท โอ้โห
โอ้โห ถูกสุดๆแล้วดอกเบี้ยนี่ไม่ถึงสองบาทอะเนาะดอกเบี้ยบาทกว่าๆ
ได้รุ่นท็อปขนาดนี้ ใช่ดอกเบี้ยบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ คงที่เจ็ด
อือ
ปีตลอดสัญญาเลยนะคะ
โอ้โหคุ้มสุดๆเลยนะครับนี่
ใช่แล้วก็ในโปรโมชั่นนี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวฟิล์มรอบคันนะคะ มีกันสาดข้าง
อ๋อ
มีเสาอากาศครีบฉลาม
โอ้โหนะครับ
ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนนะคะ
โอ้ก็ครบถ้วนนะเนาะการใช้งานเน้นแบบ
ใช่
เขาเรียกเพลนๆหน่อยเนาะอ่า
เบื้องต้น อ่าเพราะว่าตัวรถเนี่ยจากโรงงานเนี่ยก็ค่อนข้างมีฟังก์ชันเนี่ยครบถ้วนมาอยู่แล้วนะคะ
อ่าใช่เลยนะครับเพราะออปชั่นพิเศษของตัวท็อปก็คือจะมีไฟเป็น Bi-Led นะโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่เป็นโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้ว
ตัวนี้
มี daylight สวยๆ มาครบพร้อม
อ่าพร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ
อ
อืย่างเท่
มเนาะ ตรงไหนมืดไปก็แบบเปิดไฟให้นะคะ
นะครับ
สว่างเขาก็ตัดไฟให้อัตโนมัติเลยสะดวกสบายมากๆ
โอ้โห สุด นะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับตัวนี้พิเศษก็คือดีไซน์จะมีเส้นสีแดงนะครับถ้าเป็นรุ่นอ่า Active เนาะจะเป็นสีเงิน
ใช่
นะเป็นสีโครเมียมสีโครเมียม
ก็คือ ตัวท็อปเนาะ ก็จะมีสีแดงมาให้นะคะ
อ่า อ่านะครับรวม
รวมถึงการมีไฟตัดหมอกอะไรครบถ้วนเรียบร้อยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ
อ่า
สวยงามนะคะ
อ่านะครับแต่ว่าล้อก็คือตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กมาจากโรงงานด้วยนะครับเป็นล้อขนาด
ใช
สิ่บห้า นิ้ว two-tone เนาะ
อืม ใช่ค่ะล้อแม็กสิบห้า
นะครับ
two-tone เนี่ย ทั้งดูทั้งแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็คุณภาพสูงมาจากโรงงานเลยนะคะ
โอ้โหตัวนี้ยี่ห้อโยโกฮาม่าด้วยนะสำหรับรถคันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ แล้วเนาะ แล้วก็ในตัวของตัวรถนะคะ ข้างภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังมาให้เลยทั้งคันเนาะ
อ่าบอลสีดำ
รวมถึงพวก เอ่อหุ้มหุ้มหนังพวงมาลัยนะคะ พวกหัวเกียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือจะดูพรีเมียมทุกอย่างนะคะ
ใช่เลยแล้วรุ่นนี้ได้กุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทมาด้วยนะครับ
อืมใช่จิ้มปุ๊บสตาร์ทติดเลยนะคะ
โอ้สะดวกสุดๆเนี่ยทางประตูนี่แบบเขาเรียกนะเดินมาใกล้ๆกดปึ๊กเปิดประตูได้เลย
เป็น keyless อ่าใช่
นะครับ
ก็ดูแบบไฮโซนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Cruise Control นะคะเรียบพร้อมเลยนะคะ
อ่าล็อกความเร็วอัตโนมัติเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องแตะคันเร่งนะกดล็อกปุ๊บมาให้มันวิ่งยาวๆไปเลยนะครับ
ใช่ อ่า แถมยังมีตัวระบบเนาะ อ่าเขาเรียกอะไรเอ่ยหลบพวกไฟหลังนะคะที่ยิงเข้ามาเนาะที่กระจกมองหลังนะคะก็ตัดอัตโนมัตินะคะรวมถึงตัวจอก็มีให้พร้อมเลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto
อ่า ครับ จอ รองรับ Apple CarPlay ได้อ่าใช่เลยนะครับและนอกนี้ยังมีกล้องมองหลังที่ติดมาจากโรงงานให้แล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วเข้าเกียร์ปุ๊บขึ้นที่จออัตโนมัติเรียบร้อยเลยนะคะ
ระบบแอร์ก็จะเป็นออโต้นะครับแล้วยังมีระบบอัจฉริยะอื่นอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ยังไงเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยก็ใกล้จะเดินทางมาแล้วเราก็จะมีน้องหมีนะคะเตรียมรอเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
อ่า นะครับแต่จริงๆอีกนิดนึงนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับเรายังได้แพ็กเกจพิเศษห้าปีดูแลดีถึงใจด้วยนะอันนี้พลาดไม่ได้เลยเพราะจะมีเฉพาะฟรีในรุ่นท็อปเท่านั้นด้วย
อ๋อ อ่าค่ะ ใช่นะคะก็คือทั้งฟรีทั้งค่าแรงและก็ค่าบำรุงรักษานะคะทั้งอ่าเคมีภัณฑ์ต่างๆเนาะห้าปีแสนโลเนาะ
นะครับ อ่า โอเคครับ
ค่ะยังไงแล้วก็เตรียมรอลูกค้าด้วยกันค่ะ
อ่าไปเจอลูกค้ากันเลยครับ
ค่ะ